สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปวิดีโอที่ 3 กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกซอยแนะนำนะคะ ให้ดูวิธีการใช้คู่มือวิดีโอนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาชวนให้เด็กๆ หรือลูกเป็ดตัวน้อยของเราเนี่ยฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยการชักเย่อกันค่ะ ซึ่งมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างที่1ค่ะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆ ให้แข็งแรง เวลาที่หยิบจับหรือถือของเนี่ยจะได้ไม่ตกหล่นง่ายค่ะ 2. เมื่อกล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ ก็จะป้องกันอาการบาดเจ็บของเส้นเอ็นค่ะ และ 3 ค่ะ เพื่อนำไปสู่การเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่ลูกเป็ดได้ช่วยลุงวัวไว้ ก็ได้เดินทางมาถึงชายทะเลค่ะ ซึ่งก็ได้พบกับพี่ม้าแสนสวยยืนอยู่ คราวนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน นั่นก็คือลมพายุได้พัดแรงมากๆค่ะ พัดจนกระทั่งพี่ม้าเนี่ยได้ปลิวตกไปในทะเล ลูกเป็ดของเราก็เลยอาสาที่จะใช้เชือกเพื่อดึงพี่ม้าขึ้นมาจากทะเลค่ะ
ก่อนจะชักเขย่อขาต้องยืนในท่าที่มั่นคงก่อนค่ะ กางขาออกเล็กน้อย ส่วนมือที่กำเชือกไว้ แนะนำว่ากำไว้หลวมๆ โดยใช้นิ้วมือทุกนิ้ว ไม่กำแน่นเกิน จะได้ไม่เจ็บมือ ไม่กำแค่ 3 หรือ 4 นิ้ว จะได้ใช้กล้ามเนื้อมืออย่างเต็มที่ค่ะ อุปกรณ์สำคัญในบทเรียนนี้ก็คือเชือก เพราะการชักเขย่อจะขาดเชือกไปไม่ได้ ไปดูวิธีทำเชือกที่ช่วยให้เด็กๆไม่เจ็บมือกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์เชือกชักเย่อจากผ้าขนหนูกันค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือผ้าขนหนูนั่นเองค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะจะใช้3ผืนด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาแต่ละผืนเนี่ย มาม้วนกันเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ เมื่อม้วนผ้าขนหนูได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เชือกนะคะ หรือว่ายางก็ได้นะคะ มัดตรงบริเวณปลายผ้าค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาถัก เชือกกันค่ะ โดยวิธีการถักนะคะ ก็จะเหมือนเวลาที่เราถักผมเปียเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเชือกชักเขย่อโดยการใช้ผ้าขนหนูค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่รู้สึกว่าเชือกชักเขย่อของเราเนี่ยสั้นจนเกินไปนะคะ สามารถใช้ผ้าขนหนูที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่รู้สึกว่าเล่นชักเขย่อคนเดียวอาจจะเหงาไปหน่อย ถ้าอย่างนั้นเราชวนเพื่อนข้างบ้านมาเล่นด้วยกันก็ได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะ เวลาที่น้องๆดึงเชือกชักเขย่อกันเนี่ย ก็จะเป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการแสดงกันเลยแล้วกันนะคะ
อืม อืม โอ้ ใช่แล้วล่ะ ยินดีต้อนรับลูกเป็ดทุกตัวสู่ทะเล นี่ตอนเนี้ยนะ รอบๆเธอเนี่ยมีแต่ทะเลแล้วก็หาดทรายสวยงามเยอะแยะไปหมดเลยล่ะ ถ้าพวกเธอน่ะจะลองขยับตัวเองมาข้างๆสักนิดหนึ่ง พวกเธอก็จะได้เจอกับหาดทรายนุ่มๆด้วยนะ อ๋อ ถ้าเธอเจอหาดทรายแล้วอะเธออยากลองสำรวจอะไรในหาดทรายก็ได้นะ ตามสบายเลย อ่ะเฮ้ย ลูกเป็ด เสียงอะไรอะ
สวัสดีจ้า โอ้โห วันนี้อากาศเย็นสบายจังเลย ใช่ไหมลูกเป็ด
โอ้ยใช่จริงๆด้วย วันเนี้ยนะ อากาศน่ะเย็นสบายมากเลยล่ะ แต่ว่า เอ๊ะทำไมไปไปมามาฉันรู้สึกว่าลมมันค่อยๆพัดแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย
โอ้ยลมมันพัดแรงไปแล้ว ฉันจะปลิวแล้วเนี่ย
โอ้ยแย่แล้ว ตอนนี้ลมบนชายหาดแรงมากๆเลย ต้นไม้ปลิวไปตามลมกันหมดเลยล่ะ
โอ้ยลมพัดฉันปลิวลงไปในทะเลแล้ว คลื่นก็ซัดแรงมากเลย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
โอ้ย
นั่น ลูกเป็ดนี่ พวกเธอช่วยฉันขึ้นฝั่งทีได้ไหม โอ้ยทุกคนช่วยฉันทีได้ไหมเนี่ย
อ๋อถ้าช่วยได้นะลูกเป็ดตอนเนี้ยฉันเจอเชือกเส้นหนึ่งตกอยู่ตรงหน้าฉันเนี่ยฉันจะเอาปลายเชือกข้างหนึ่งถือเอาไว้แล้วส่งให้พวกเธอนะเอาพวกเธอรับ
ช่วยฉันด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะส่งปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งไปให้พี่ม้าเองนะ พี่ม้ารับ
ฉันจะรอ ฮึบฉันจับเชือกไว้ได้แล้วลูกเป็ดพวกเธอพร้อมช่วยฉันหรือยัง
โอ้โหลูกเป็ดพวกเธอพร้อมช่วยหรือยัง โอเค
โอเคถ้าพวกเธอช่วยฉันสัก10 ครั้งเนี่ยฉันก็น่าจะขึ้นฝั่งได้นะถ้างั้นฉันขอให้ทุกคนออกแรงดึงทุกครั้งที่ฉันนับเลขนะโอเคไหม
โอเค
โอเคงั้นอ้าว 1
หนึ่ ง
2 3 4
หนึ่
5
งหนึ่
6
งหนึ่
7
ง หนึ่ง
8
หนึ่
9
ง หนึ่ง
10เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ลูกเป็ดพี่ม้าขึ้นมาจากฝั่งได้เพราะพวกเธอเลยนะ สุดยอดไปเลยลูกเป็ดตบมือให้ตัวเองหน่อย
พวกเธอเก่งจังเลย
เอ๊ะแต่ว่าตอนเนี้ยดูเหมือนว่าน้ำทะเลมันจะค่อยๆซัดขึ้นฝั่งที่เธอนั่งอยู่แล้วล่ะพวกเธอรีบย้ายตัวเองออกจากฝั่งก่อนเร็ว
หวายรีบเร็วทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
เอาล่ะ พี่มาต้องขอบใจพวกเธอมากเลยนะถ้าไม่ได้พวกเธอช่วยไว้เนี่ยฉันก็คงแย่แน่ๆเลยถ้างั้นฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
บายบายพี่ม้า
สำหรับช่วงสุดท้ายเป็นช่วงทิปแถมท้ายซอยก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นเดิมค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 1 ค่ะ ถ้าน้องๆมีจำนวนมากนะคะ เชือกก็ควรยาวหน่อยค่ะ เพื่อที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะสามารถดึงเชือกได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เราสามารถเชิญชวนให้เด็กๆออกเสียงในระหว่างดึงเชือกได้ เช่น หุยเล่หุย หุยเล่หุย หรือแม้กระทั่งการนับเลขก็ยังได้เลยนะคะ 1 2 3 3 สามารถปรับกติกาในการดึงเชือกชักเย่อได้นะคะ เช่น ถ้าเบื่อการยืนเล่นแล้ว สามารถปรับเป็นนั่งเล่นได้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ